สวัสดีครับ อัปเดตสภาวะอากาศเส้นทางฝนและสายลมหนาวกันครับพี่น้องในย่ำรุ่งวันพฤหัสบดีที่ 27 ตุลาคม 2565 โดยภาพรวมวันนี้เย็นค่ำดึกจะยังคงมีฝนต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โดยจากภาพที่พี่น้องทุกท่านเห็นกันตั้งแต่ต้นคลิปนั้นก็เป็นการ เป็นอะไรครับเป็นคำตอบนะที่อีกทีหลังจากที่ผมคาดหมายไว้ในคลิปต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาของคำถามพี่น้องหลายท่าน ที่ยังคงถามกันเข้ามาไม่ขาดสายฮะว่าจะเข้าฤดูหนาวเมื่อไหร่ หนาวจริงๆจังๆวันไหนเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกเสียทีนะนั่นก็คือโมเดลการเคลื่อนไหวของลมบน 500 เฮกโตปาสคาลนะพี่น้องในบรรยากาศชั้นกลาง ซึ่งเป็นหนึ่งในทิศทางหรือปัจจัย control สภาพอากาศของประเทศไทย และเป็นเงื่อนไขหนึ่งนะฮะในการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการของกรมอุตุนิยมวิทยาเขานั่นเองนะฮะ ตั้งแต่วันที่ 30 นะฮะผมรันตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคมเป็นต้นไปทุกท่านจะเห็นว่าลมบนนั้นฮะเริ่มนะกลับทิศพัดจากทิศตะวันตกไปทางตะวันออกเห็นไหมครับ กลายเป็นคลื่นกระแสลมบนอยู่เหนือประเทศไทยฮะของเรา เห็นไหมครับและในวันถัดไปก็คือ 31 1 2 3 4 นั้นไปจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายน พี่น้องมองด้านบนของประเทศนะฮะจะเห็นแนวเส้นไอโซบาร์ระดับเกณฑ์อากาศเย็นตั้งแต่ 1,014 ขึ้นไปเริ่มไหลกระชั้นถี่ลงมาในพื้นที่ประเทศไทยฮะ เริ่มลงมาอีกแล้วแต่อันนี้เป็นกระชั้นถี่นะคือลมหนาว เริ่มแรงขึ้นในขณะที่คลื่นกระแสลมบนหรือคลื่นกระแสลมตะวันตก ที่เปลี่ยนทิศพัดก็เริ่มทำหน้าที่นะฮะนำมวลอากาศเย็นจมแห้งหนักนะฮะ ปะส่วนหนึ่งก็ปาดมาจากหน้าเขาเนี่ยฮะเทือกเขาหิมาลัยบางส่วนเสริมเพิ่มเข้ามาม้วนตามเข็มนาฬิกา หรือที่เราเรียกว่าแอนตี้ไซโคลนิกนั่นเองนะพี่น้องเหวี่ยงเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยของเราตามลูกศรเห็นไหมครับลักษณะเช่นนี้อันดับแรกก็คืออะไรครับก็คือจะทำให้ตอนบนของประเทศนะที่ถูกปกคลุมนะ จะถูกปกคลุมด้วยวงแอนตี้ไซโคลนิกนี้ฮะความชื้นความร้อนถูกกดถูกสลายฝนก็จะหายภายในพริบตานะในทุกพื้นที่ฮะทางตอนบนก็คือในภาคเหนือกลางอีสานและตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วยเมื่อฝนหายนะเมฆถูกกดสลายช่วงกลางวันพี่น้องก็จะเจอกับอะไรครับสภาพฟ้าใสไร้แดดฮะไร้เมฆแดดจ้าฟ้างอกงามแทนครับพี่น้องอันดับที่2นะอุณหภูมิในตอนเช้าก็จะเริ่มลดลงและก็คงที่ต่อเนื่องในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน เริ่มช่วงต้นเดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับพฤศจิกายนนะครับเป็นคำตอบของพี่น้องโดยที่ต่อไปถ้าจะเกิดฝนฟ้าคะนองอีกได้นั้นก็จะจากอะไรครับพี่น้องแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นเท่านั้นฮะซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงๆจากอะไรครับก็จากที่มีความกดอากาศสูงหรือลมหนาวกำลังแรงเสริมเข้ามาในพื้นที่ฮะ พื้นที่ที่มีความชื้นความร้อนอบอ้าวอย่างภาคกลางและภาคตะวันออกซึ่งจะความเย็นจะขังน้อยกว่าภาคเหนือและอีสานนั่นก็ จะต้องระวังฝนลมกระโชกด้วยต่อไปนี้เราก็ต้องเจอบรรยากาศอากาศแบบนี้เมื่อกระแสลมนะฮะเป็นลักษณะเช่นนี้ก็จะมีข่าวออกมาว่าอุตุนิยมวิทยาไทยฮะเขาก็จะประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวในวันที่ 29 ตุลาคมนี้โดยนัดสื่อมวลชนแถลงข่าวในวันศุกร์ที่ 28 ตุลาคมคือวันพรุ่งนี้ครับพี่น้อง อันนี้ก็ข่าวแล้วก็คำตอบคำถามของพี่น้องทั้งหมดก็เป็นด้วยชนิดฮะซึ่งภาพถัดไปเป็นลักษณะอากาศในวันนี้เริ่มกันที่ภาพด้านซ้ายเป็นโมเดลพื้นลมมรสุม 850 เฮกโตปาสคาลนะเติมความชื้นเข้าบริเวณฐานเมฆเมื่อเรามองแนวไอโซบาร์ด้านบนประเทศก็จะเห็นว่าวันนี้ยังคงทรงเดิมนะพี่น้องในช่วงเช้าเกณฑ์เย็นช่วงเกรเดียน 1,014 ขึ้นไปไหลพาดนะฮะภาคเหนือและอีสานบนเหมือนเคยฮะแต่พ้นเที่ยงไปถอยออกไปไหนฮะนอกชายแดนเลยครับในขณะที่ทรงลมมรสุมล่างพัดเป็นทิศตะวันออกเป็นหลักหอบความร้อนชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาเติมใน ประเทศไทยฮะด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงพี่น้องดูสีพื้นสเกลฮะนั่นก็คือความเร็วลมฮะสีเขียวนั้นปานกลางสีไข่ไก่นั้นค่อนข้างแรงนะฮะโดยที่แนวลมที่ปกคลุมภาคใต้ของประเทศไทยเป็นไงครับมรสุมม้วนสอบฮะม้วนสอบเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำเล็กๆฮะใต้ปลายแหลมยวนด้วยกำลังที่อ่อนฮะอ่อนแรงดังนั้น ดังที่พี่น้องเห็นนะฮะเป็นพื้นสเกลความเร็วลมสีฟ้าเข้มๆนะฮะดังนั้นภาคใต้วันนี้ก็ฝนน้อยลงนะครับพี่น้องโดยที่พี่น้องมองด้านขวามือคือทรงการพัดของกระแสลมบน500เฮกโตปาสคาลวันนี้ก็ยังไม่กลับทิศนะฮะยังไม่กลับทิศนะครับไปกลับทิศที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะฮะคือวันที่ 29-30 ไปพัดด้วยกำลังปานกลางประสานและเป็นทิศตะวันออก ไปด้วยกับอะไรครับประสานแนวไปกับแนวลมมรสุมหอบความร้อนความชื้นไอทะเลเข้าหาแผ่นดินเมื่อแนวลมคู่ขนานประสานกันพัดตามลูกศรสีดำและสีเหลืองในวันนี้ก็ยังคงส่งผลให้ประเทศไทยมีความร้อนความชื้นเข้ามาเพิ่มนะ มาเพิ่มมาเติมสะสมโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะฮะ เพราะว่าพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนั้นซึ่งมันมีแนวลมบนนะพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นำฝนไหลจากอ่าวไทยไปสมทบด้วยฮะจึงวันนี้ภาคกลางก็จะมีฝนมากกับเขาในขณะที่ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนลงถอยขึ้นไปในช่วงกลางวันฮะโดยช่วงเย็นไปเส้นแนวปะทะอากาศ หรือความกดอากาศสูงช่วง 1010 ถึง 1012 ก็ยังคงสวิงลงมาในพื้นที่ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยของเรานั้นมีอุณหภูมิสูงและร้อนในตอนกลางวันนะเนื่องจากความชื้นนะฮะมันเข้ามาไงพี่น้อง แต่พอตกเย็นค่ำดึกก็จะเกิดฝนฟ้าคะนองในพื้นที่ที่มีความชื้นสูงจากแนวลมสอบเย็นช้อนร้อนชื้นนะฮะ และก็ระวังลมกระโชกในบริเวณพื้นที่ที่อบอ้าวและฝนไม่ตกมาหลายวันด้วยโดยลักษณะอากาศในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้วันที่ 28 ตุลาคมฮะภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่มีฝนส่วนใหญ่ได้ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ลำปางพะเยาแพร่น่านสุโขทัยนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนตก20%ของพื้นที่วันนี้ฝนลดลงโดยทั่วไปเพราะปะทะไปแล้วนะครับโดยมีฝนได้เล็กน้อยด้านอีสานใต้เท่านั้นนะฮะบริเวณ จังหวัดโคราชนะฮะนครราชสีมาและบุรีรัมย์ในขณะที่พื้นที่สปป.ลาววันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้จากแนวลมเช่นเดียวกับประเทศไทยฮะก็เพียง10%ของพื้นที่ทั้งประเทศนะฮะตกส่วนใหญ่ก็ในแขวงไชยบุรีแล้วก็จำปาสักฮะภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ถึง60%ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้ในพื้นที่พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในขณะที่ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง กระจาย40%ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้ในบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะฮะ สำหรับภาคใต้นะฮะภาคใต้ของเราก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เช่นกันนะพี่น้องแต่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่ไม่มีฝนหนักแล้วนะครับพี่น้องเนื่องจากลมมรสุมอ่อนกำลังลงโดยจะมีฝนตกส่วนใหญ่ในวันนี้ จนถึงวันพรุ่งนี้ได้บริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงา และจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะสำหรับคลื่นลมในทะเลของไทยนะฮะฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรโดยที่ฝั่งอันดามันคลื่นสูง1เมตรสวัสดีครับ